คุณเคยไหม ส่งข้อความไปหาคนคนหนึ่ง เห็นขึ้นว่า อ่านแล้ว แต่ไม่มีคำตอบกลับมาเลย คุณเริ่มคิดสารพัดว่า เขาไม่อยากคุยเหรอ เขาไม่สนใจเราหรือเปล่า หรือแย่กว่านั้น เขาโกรธเรา หรือเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า และที่น่าสนใจคือ บางครั้งคำว่าเขาก็เป็นเรานั่นแหละ เราคือคนที่อ่านข้อความแล้วไม่ตอบ มันทำให้เรารู้สึกผิดนิดๆ แต่ก็ยังเลือกที่จะเงียบ และลึกๆ ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมถึงไม่ตอบ ทั้งที่อ่านข้อความแล้วเรียบร้อย หลายคนอาจคิดว่านี่เป็นเรื่องเล็ก แต่ในทางจิตวิทยา การอ่านข้อความแล้วไม่ตอบ สะท้อนพฤติกรรมและภาวะทางใจได้มากกว่าที่คิดเลย เพราะทุกการไม่ตอบมักมีเหตุผลซ่อนอยู่ในความเงียบเสมอ บางคนไม่ตอบ เพราะพวกเขาเหนื่อย ไม่ใช่แค่เหนื่อยจากงาน แต่เหนื่อยจากการต้องโต้ตอบ เหนื่อยจากการต้องพยายามรักษาความสัมพันธ์ เหนื่อยจากการต้องแสดงความเป็นมิตร ทั้งที่ในใจว่างเปล่า พวกเขาอาจเปิดอ่านข้อความของคุณ อ่านทุกคำ เข้าใจทุกประโยค แต่ไม่มีพลังเหลือพอจะพิมพ์คำตอบ ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า ภาวะล้าในการสื่อสาร เป็นอาการที่เกิดขึ้นเมื่อสมองและอารมณ์ของเราถูกกระตุ้นมากเกินไปจากการโต้ตอบในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ประชุม คุยกับคนในครอบครัว หรือแม้แต่รับมือกับโลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ดังนั้น การไม่ตอบ จึงกลายเป็นวิธีพักใจเงียบๆแบบหนึ่งของพวกเขา แต่สำหรับบางคน การไม่ตอบ คือการตอบแล้ว มันคือภาษาของคนที่ไม่ต้องการอธิบายอีก บางครั้งพวกเขาอาจรู้สึกว่าคำพูดต่อไปไม่มีประโยชน์ หรือคำตอบใดๆที่ให้ไป ก็ไม่สามารถทำให้เข้าใจกันมากขึ้น ดังนั้นความเงียบจึงกลายเป็นกำแพงที่นุ่มนวลระหว่างพวกเขากับโลก บางคนเงียบเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา บางคนเงียบเพราะกลัวจะพูดอะไรผิด และบางคนเงียบเพราะรู้ดีว่าอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจอยู่ดี คุณเคยสังเกตไหม ว่าเวลามีใครสักคนอ่านข้อความเรา แต่ไม่ตอบ ใจเราจะเริ่มปั่นป่วนขึ้นเรื่อยๆ ทั้งๆที่ข้อความนั้นอาจไม่มีอะไรพิเศษ แค่ประโยคธรรมดาเช่น ถึงบ้านยัง หรือวันนี้เหนื่อยไหม แต่มันกลับกลายเป็นช่องว่างในหัวใจของเราที่เต็มไปด้วยคำถาม ความเงียบของอีกฝ่าย มักถูกตีความโดยใจของเราเอง และบ่อยครั้งมันทำร้ายเรามากกว่าคำพูดตรงๆซะอีก เพราะในความเงียบ เราจะเริ่มคิดแทนอีกฝ่าย คิดไปไกล และบางครั้งก็สร้างเรื่องราวขึ้นมาเอง ทั้งที่อีกฝ่าย อาจแค่ยังไม่พร้อมจะตอบเท่านั้น
ในโลกยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างเร็ว เราชินกับการได้ตอบกลับทันที เราชินกับการเห็นพิมพ์กำลังพิมพ์ แล้วรู้สึกอุ่นใจ แต่ในทางจิตวิทยา สมองของเรากำลังถูกปรับสภาพให้คาดหวังการตอบสนองรวดเร็ว จนลืมไปว่าอีกฝ่ายมีชีวิตจริงที่อยู่นอกจอ เขาอาจกำลังขับรถ อาบน้ำ หรือแค่ต้องการเวลาอยู่กับตัวเองหลังวันที่เหนื่อยล้า แต่เรากลับตีความว่าเขาไม่สนใจ ทั้งที่เขาแค่อยากพักหายใจเท่านั้น อีกมุมหนึ่ง คนที่อ่านข้อความแล้วไม่ตอบ บางครั้งไม่ได้ทำเพราะไม่สนใจ แต่ทำเพราะยังหาคำตอบที่ถูกใจไม่ได้ เขาอาจกำลังคิดว่าจะตอบยังไงดี ไม่อยากให้คำพูดของตัวเองไปกระทบจิตใจใคร หรือกลัวว่าคำตอบจะถูกเข้าใจผิด นี่คือสิ่งที่คนจิตใจละเอียดมักเผชิญ พวกเขาใช้เวลาอยู่ในหัวของตัวเองนานเกินไป จนสุดท้ายก็ไม่ได้ตอบเลย เพราะกลัวจะพูดผิดเพียงนิดเดียว และในบางกรณี การไม่ตอบคือวิธีการจัดการอารมณ์ของตัวเอง เคยไหม เวลาคุณโกรธ คุณเลือกที่จะไม่ตอบข้อความของใครเลย เพราะรู้ว่าถ้าพิมพ์ออกไปตอนนั้น มันอาจแรงเกินไป คนที่อ่านข้อความแล้วไม่ตอบ อาจกำลังอยู่ในภาวะเดียวกัน พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ใครเจ็บ แต่พยายามปกป้องความสัมพันธ์ด้วยการเงียบไว้ก่อน เพราะบางครั้งคำพูดตอนอารมณ์ไม่มั่นคง สามารถทำลายสิ่งดีๆ ได้ในไม่กี่วินาที แต่ก็ใช่ว่าทุกความเงียบจะเป็นการป้องกันที่ดีเสมอไป เพราะบางครั้งความเงียบก็ทำให้คนอีกฝ่ายรู้สึกว่าไม่สำคัญ ในทางจิตวิทยาความสัมพันธ์ มนุษย์ต้องการสิ่งที่เรียกว่าการรับรู้การมีอยู่ คือความรู้สึกว่าเราไม่ถูกละเลย ดังนั้นการเงียบโดยไม่อธิบายอาจกลายเป็นการสร้างบาดแผลเล็กๆ ให้กับอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัว คุณเห็นไหมว่าการอ่านข้อความแล้วไม่ตอบ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย เพราะเบื้องหลังของความเงียบมีหลายชั้นมาก ตั้งแต่ความเหนื่อย ความกลัว ความกังวลใจ ไปจนถึงความต้องการจะปกป้องหัวใจของตัวเอง บางคนเงียบเพราะยังไม่พร้อมจะพูด บางคนเงียบเพราะอยากให้คุณเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย และบางคนเงียบเพราะพูดไปก็ไม่มีใครฟังอยู่ดี แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคือความรู้สึกเสมอ ในความเงียบของการอ่านข้อความแล้วไม่ตอบ บางครั้งสิ่งที่พวกเขากำลังพูดคือ ฉันยังอยู่ตรงนี้นะ แต่ตอนนี้ฉันแค่ไม่มีพลังจะสื่อสาร แต่เรามักได้ยินมันเป็นเสียงของการปฏิเสธ เราอ่านมันเป็นเธอไม่สนใจฉันแล้ว ทั้งที่จริงๆแล้ว เขาอาจกำลังพยายามดูแลใจของตัวเองอยู่เงียบๆ และนี่แหละคือความซับซ้อนของมนุษย์ เราทุกคนต่างเคยเป็นทั้งคนที่รอคำตอบ และคนที่เลือกที่จะไม่ตอบ เราทุกคนต่างเคยเงียบทั้งจากความเจ็บปวดและจากความกลัว แต่สิ่งสำคัญคือ เราควรเข้าใจว่าความเงียบของคนอื่นไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธเสมอไป บางครั้งมันคือการบอกว่าฉันต้องการเวลาหน่อยนะ แค่เขาไม่พูดออกมาตรงๆเท่านั้นเอง
บางครั้งความเงียบก็ไม่ใช่ความเย็นชา แต่มันคือภาษาที่อ่อนโยนที่สุดที่เขาพอจะใช้ได้ในตอนนั้น คุณอาจไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเพิ่งผ่านวันที่หนักหนา หรือกำลังนั่งเงียบอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายในหัวใจของเขาเอง บางทีเขาอาจแค่ต้องการเวลาอยู่กับความคิดของตัวเอง ก่อนจะพูดอะไรออกไปที่อาจทำร้ายใครโดยไม่ตั้งใจ ในทางจิตวิทยา การเงียบหลังอ่านข้อความไม่ได้แปลว่าไม่สนใจเสมอไป แต่มันคือการหนีจากสิ่งกระตุ้นที่สมองไม่อยากเผชิญ บางคนอ่านข้อความแล้ว สมองรู้สึกว่ามันจะพาไปสู่การโต้แย้ง การอธิบาย หรือการต้องรู้สึกอีก จึงเลือกที่จะปิดมันไว้ก่อน แต่เพราะอีกฝ่ายไม่รู้เหตุผลเหล่านี้ ความเงียบจึงกลายเป็นสนามรบในใจของคนที่รอคำตอบ เวลาคนที่เรารักอ่านข้อความแล้วไม่ตอบ เราจะรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลงโดยอัตโนมัติ สมองจะเริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเองทันที เราสำคัญน้อยลงหรือเปล่า เขาไม่อยากคุยกับเราแล้วใช่ไหม หรือเราเผลอทำอะไรผิดไป ความเงียบของอีกฝ่าย จึงกลายเป็นเสียงสะท้อนของความไม่มั่นคงในใจเราเอง และนี่แหละ คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า mirror effect เรามักจะสะท้อนสิ่งที่เกิดจากคนอื่น มาเป็นคำถามกับตัวเราเอง ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันอาจไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องยอมรับว่าความเงียบบางแบบ ก็มีเจตนาซ่อนอยู่จริงๆ บางคนเงียบเพราะต้องการควบคุม เขารู้ว่าอีกฝ่ายจะคิดมาก รู้ว่าอีกฝ่ายจะรอ รู้ว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกไม่มั่นคง และเขาใช้ความเงียบนั้นเป็นวิธีถืออำนาจไว้ในความสัมพันธ์ นี่คือพฤติกรรมที่เรียกว่า silent treatment คือการลงโทษอีกฝ่ายด้วยการไม่ตอบ ไม่พูด ไม่แสดงอารมณ์ ซึ่งในทางจิตวิทยา มันคือรูปแบบหนึ่งของการควบคุมทางอารมณ์ เพราะการถูกเมินเฉยทำให้คนที่ถูกรู้สึกไร้ตัวตน และเมื่อเรารู้สึกว่าไม่มีค่า เราก็ยิ่งพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาสนใจอีกครั้ง วงจรนี้จึงกลายเป็นกับดักทางอารมณ์ที่เจ็บปวด ดังนั้นสิ่งสำคัญคือ เราต้องแยกให้ออก ว่าความเงียบนั้นมาจากความอ่อนแอทางใจ หรือความตั้งใจจะควบคุม เพราะความแตกต่างอยู่ที่เจตนา ถ้าเขาเงียบเพราะเหนื่อย มันคือสัญญาณให้คุณเข้าใจ แต่ถ้าเขาเงียบเพื่อให้คุณรู้สึกผิด มันคือสัญญาณให้คุณถอย เราทุกคนมีสิทธิ์พักใจ แต่ไม่มีใครมีสิทธิ์ใช้ความเงียบเพื่อทำร้ายใจใคร อีกแง่มุมหนึ่งของการไม่ตอบ คือการหลีกหนีจากการเผชิญหน้า มนุษย์หลายคนมีแนวโน้มที่จะหนีจากความขัดแย้ง เพราะสมองตีความการโต้เถียงเป็นภัยคุกคาม เมื่อเจอสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัย สมองจะเลือกฟรีซ หยุดนิ่ง ไม่ตอบ ไม่ทำอะไรเลย คุณคงเคยเห็นคนที่เวลามีปัญหา เขาหายไป ไม่รับโทรศัพท์ ไม่อ่านข้อความ ไม่ใช่เพราะเขาไม่แคร์นะคะ แต่เพราะระบบป้องกันตัวในสมองบอกว่า อยู่นิ่ง ๆ ไว้ก่อน ปลอดภัยกว่า แต่การนิ่งนั้นก็มักทำร้ายคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโดยไม่รู้ตัว การไม่ตอบจึงไม่ใช่แค่การเงียบในข้อความ แต่มันคือการขาดการเชื่อมต่อในความสัมพันธ์ และความสัมพันธ์ใด ๆ ก็ตามที่ขาดการเชื่อมต่อ มันจะเริ่มแตกร้าวอย่างช้าๆ ความเงียบสะสม กลายเป็นความไม่เข้าใจ ความไม่เข้าใจกลายเป็นช่องว่าง และช่องว่างนั้น กลายเป็นความเหินห่าง แต่ก็มีบางกรณี ที่การเงียบคือทางรอดของหัวใจ
บางคนเลือกจะไม่ตอบ เพราะเขารู้ว่าการตอบจะทำให้เรื่องยืดยาว บางคนเลือกจะเงียบ เพราะไม่อยากให้ตัวเองต้องตกอยู่ในบทสนทนาที่เป็นพิษอีก บางคนเลือกจะอ่านเฉยๆ เพราะมันคือการวางขอบเขตเพื่อรักษาสุขภาพใจ ในทางจิตวิทยานี่ไม่ใช่พฤติกรรมลบ แต่มันคือการปกป้องพลังงานชีวิตของตัวเอง เพราะไม่ใช่ทุกข้อความจะต้องตอบ และไม่ใช่ทุกคนจะต้องเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเราเสมอไป แต่ถ้าเราคือคนที่ไม่ตอบ และรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังเจ็บปวดจากความเงียบของเรา บางครั้งสิ่งเล็กๆ อย่างการส่งอีโมจิ หรือข้อความสั้นๆ อย่างการขอเวลานิดนึงนะ ก็สามารถเปลี่ยนความเข้าใจผิดให้กลายเป็นความเข้าใจกันได้ เพราะการสื่อสารที่ดีไม่จำเป็นต้องยาว แต่ต้องซื่อสัตย์ ไม่ต้องอธิบายทุกอย่าง แค่ให้เขารู้ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจจะหายไป เพียงเท่านี้ก็ช่วยเยียวยาหัวใจอีกฝ่ายได้มากกว่าที่คิด สำหรับคนที่อยู่ฝั่งผู้รอคำตอบ สิ่งที่คุณต้องเข้าใจคือ ความเงียบของใครบางคนไม่ได้บอกว่าคุณไม่มีค่า มันแค่บอกว่าเขายังไม่พร้อมจะมีส่วนร่วมในจังหวะเดียวกันกับคุณตอนนี้ อย่าใช้ความเงียบของเขามาลดคุณค่าของตัวเอง อย่าให้ใครมากำหนดว่าคุณสมควรถูกพูดด้วยหรือไม่ คุณยังมีค่าแม้ไม่มีคำตอบกลับ คุณยังมีเสียงของตัวเอง แม้ไม่มีใครตอบกลับมา ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้วัดกันที่ตอบเร็วหรือตอบช้า แต่วัดกันที่ตอบด้วยใจจริง และเมื่อคุณเข้าใจจิตวิทยาของความเงียบ คุณจะเริ่มเรียนรู้ว่าบางครั้งไม่ตอบก็เป็นคำตอบที่ชัดที่สุดแล้ว ไม่ใช่คำตอบที่พูดออกมา แต่เป็นคำตอบที่บอกว่าเราต่างอยู่ในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน เขาอาจยังไม่พร้อม และคุณก็ไม่จำเป็นต้องรอจนเจ็บ ในตอนท้ายของวัน จิตวิทยาของการไม่ตอบข้อความ ไม่ได้สอนให้เราตัดสินใคร แต่มันสอนให้เราเข้าใจความซับซ้อนของใจคน เพราะมนุษย์ไม่ได้เงียบเพราะไม่รู้สึก แต่มักเงียบเพราะรู้สึกมากเกินไป ความเงียบไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไร บางทีมันเต็มไปด้วยเรื่องที่พูดไม่ออก และหากวันนี้คุณกำลังอยู่ในจุดที่เงียบ หรืออยู่ในจุดที่รอใครบางคนที่ไม่ตอบกลับ อย่าโทษตัวเองเลยนะ การเงียบไม่ได้หมายถึงจบ และการรอไม่ได้หมายถึงพ่ายแพ้ ทุกคนมีจังหวะของหัวใจที่ต่างกัน คุณแค่ต้องเรียนรู้จะฟังเสียงของตัวเองให้มากกว่าความเงียบของคนอื่น ขอบคุณที่ฟังมาจนจบ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น อยากให้คุณแชร์ออกไปให้คนที่คุณรู้จักที่อ่านข้อความแล้วไม่ตอบ หรือคนที่รอคำตอบจากใครบางคนอยู่ในความเงียบ เพราะบางครั้งแค่ได้ฟังคำอธิบายแบบนี้ หัวใจก็อาจเบาลงโดยไม่ต้องมีใครตอบกลับ อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์นี้ไว้เลยนะคะ เพราะทุกตอนเราจะค่อยๆเรียนรู้หัวใจมนุษย์ไปด้วยกัน